ໂອເຄເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້ແມ່ນເຮົາຈະມາສອນວິທີການແຄປໜ້າຈໍສະເພາະຈຸດເນາະ ເພາະວ່າຄລິບກ່ອນແມ່ນເຮົາສອນການແຄປໜ້າຈໍແບບເຕັມເລີຍເນາະ ເຕັມໜ້າຈໍເຮົາເລີຍ ເຮົາຈະເອົາແບບລວມເລີຍເນາະ ແຕ່ວ່າສຳລັບມື້ນີ້ແມ່ນເຮົາຈະມາເລືອກແຄປໜ້າຈໍສະເພາະຈຸດ ສົມມຸດວ່າເຮົາຕ້ອງການແຄປເອົາແຕ່ Microsoft Excel ບໍ່ ຫຼືວ່າ Microsoft Word ບໍ່ເນາະ ເພື່ອວ່າຈະສະດວກເພື່ອນຳໃຊ້ເປັນສື່ການຮຽນການສອນເນາະ ກໍເຮົາກໍສາມາດເຮັດໄດ້ເນາະ ແລ້ວເຮົາມາຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະວ່າເຮັດແບບໃດເນາະ ກ່ອນອື່ນເຮົາຕ້ອງເຂົ້າໄປຊ່ອງຄົ້ນຫາເນາະ ໃຫ້ເຮົາພິມໃສ່ວ່າ S N I ເນາະ Snipping Tool ເນາະ S N I เนาะ เห็นแล้วเนาะ เห็นบ่เนาะ อยู่นี่เด้ Snipping Tool เนาะ เฮาเฮากดเข้า โอเค เมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนาะ มันจะโชว์หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเห็นบ่เนาะ นี่เนาะ แล้วให้เอาเมาส์ไปคลิกใส่อยู่ບ່ອນ New นี่เนาะ กดเข้าเนาะ กดบาดหนึ่ง เมื่อเรากดเข้าเนาะ เราจะได้สำหรับเมาส์เราจะเป็นกาม จะเป็นเครื่องหมายบวกเห็นบ่เนาะ นี่เนาะ และหน้าจอของเราจะเป็นสีม่วงๆเห็นบ่เนาะ บัดนี้ถ้าว่าเราต้องการแคปบ่อนใดบ่อนหนึ่งเนาะ เราสามารถเอาเมาส์ไปเลื่อนสำหรับตัวอย่างเนาะ เอาตัวอย่างเนาะ คือข้าพเจ้าจะมาเอา Microsoft Excel นี่เนาะ ให้เอามาเฮ็ดจั่งซี้เนาะ คลิกเข้าจั่งซี้ เห็นบ่เนาะ มันจะเป็นสีเขียวสี เมื่อเราต้องการเพียงส่ำนี้เนาะ แล้วให้เราปล่อยเมาส์เนาะ โอเค บัดนี้เราก็สามารถเซฟ เราให้เรามาคลิกเข้า เห็นบ่เนาะ เซฟนี่เนาะ เราอยากเลือกเซฟใส่ช่องใดก็แล้วตามที่เราต้องการเนาะ เราอยากพิมพ์จะได้ใส่ก็ได้เนาะ ใส่ Excel บ่จั่งซี้เนาะ Excel ใส่ X ซื่อๆแล้วกันเนาะ เอาตัวอย่างเนาะจั่งซี้เนาะ แล้วก็เราคลิกโอเคเนาะ เราไปกวดเบิ่งตัวบ่อนเราเซฟไว้เนาะ อยู่ Picture เนาะ พวกหนึ่งเซฟไว้อยู่บ่อน Picture เห็นบ่เห็นบ่นี่เนาะ ตัวเราเซฟเมื่อกี้ โอเค เห็นบ่เนาะ สบายเนาะสำหรับการแคปหน้าจอเฉพาะจุดเนาะ เพราะเรามี โดยเราบ่ใช้โปรแกรมเสริมเนาะ เพราะว่ามันมีมาอยู่นำ Windows สิบเรามันมีมาโลดเนาะ และสำหรับการแคปหน้าจอเฉพาะจุดเนาะก็แม่นเบิดเพียงส่ำนี้เนาะ ขอขอบใจ